เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้เจอกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วค่ะนะคะ วันนี้มาโกดัง 3 เป็นโกดังรถเข้าใหม่นะคะ น้องจ๊ะจ๋ามาอัปเดต รถเข้าใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ กับ Toyota Revo ราคาไม่ถึง 500,000 บาทคันนี้มาพร้อม 4 ประตู เกียร์ออโต้สวยๆเลยนะคะ สีเดิมทั้งคันนะคะ มาพร้อมหลังคาแคลรี่บอยสวยๆเท่ๆนะคะ วันนี้ก็เอาไปเลยนะคะในปี 2018 ไมล์150,000ค่ะท่านผู้ชม ไมล์แค่150,000เท่านั้น ราคาเพียง 499,000 บาท ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนไม่ถึง 9,000 เลยนะคะ ใครที่เครดิตดีนะคะ เอาไปเลยเรทดอกเบี้ยถูกๆนะคะ เดี๋ยวน้องจะจัดให้ เป็นรถหน่วยงานที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถที่ทนถึกบึกบึนนะคะ ตอบโจทย์การใช้งาน เดินทางไกลไปทางครอบครัวได้หมด ใส่ของขนของขายได้นะคะ ตอบโจทย์หลาย ๆ ท่านนะคะ วันนี้เอาสีเทามาให้ ใครชอบทะเบียน 28 2484 รีบเลยนะคะ FC น้องก็จ๋ารีบเอามารีวิวแม้กระทั่งรถคันนี้เนี่ยยังไม่ได้ใส่เบาะเลยนะคะ รถเข้ามาใหม่จริง ๆนะคะ น้องฝ่ายช่างเนี่ยสปายังไม่เสร็จนะคะ น้องจ๋ารีบเอามารีวิวให้ก่อน เพราะว่าส่วนใหญ่เลย FC เนี่ยจะนะคะเข้าใจว่าซื้อรถมือสองมาไม่ใช่เอามาปุ๊บล้างตั้งขายเลย แต่เราก็ต้องมีการสปานะคะ แล้วก็ถามว่าเอาไปใช้งานได้เลยไหมจ๊ะจ๋าจะเอาไปทำอะไรอีกไหมบอกเลยว่าไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจัดการให้หมดเสร็จสรรพพร้อมใช้งานได้เลย แต่รอเขาเอาเบาะมาใส่ให้ก่อน มาเราพูดถึงรายละเอียดราคาเสร็จเรียบร้อยพร้อมเลขไมล์แล้วนะคะ เราก็มาดูความสวยความเดิมของตัวรถ รับประกันนะคะ FC รถไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้กลับสีกอไม้ถ้าลูกค้ารายได้นะคะ ไม่ถึง 20,000 ถามว่าซื้อได้ไหมจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าน้องจ๋าขอสัก 18,000แล้วกันนะคะ น้องจ๋าขอสัก 18,000แล้วกัน ถ้าจะเอาคันนี้แล้วค้าขายซื้อได้ไหมบอกเลยว่าซื้อได้นะคะ อาชีพชาวไร่ชาวสวนซื้อได้หมดเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าไม่ได้แบ่งอาชีพลูกค้า ขอเพียงแค่ว่ามีเอกสารแสดงรายได้ชัดเจนที่มาที่ไปของเงิน แจ้งได้แค่นั้นก็จบเลยค่ะลูกค้านะคะ ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้ค่ะ แต่จะได้เรทดอกเบี้ยปกตินะ หรือใครจะซื้อสดนะคะ บอกเลยว่าคุ้มนะ คุ้มนะคะ ราคา 499 แต่ลูกค้าได้ 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยหลังคาแคลรี่บอยเราก็จดทะเบียนให้ครบหมด อันนี้คือคุ้มสุดๆแล้วนะคะ ความสวยความเดิมของตัวรถนะคะ รายละเอียดคือเนียนกริบไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ เชื่อมั่นได้เลยนะคะ ซื้อรถจากบริษัทเพชรยนต์ไม่ต้องไปนอนเอาเท้าก่ายหน้าผากแน่นอน เพราะว่าซื้อทีเดียวคือครบจบนะคะ ลูกค้าของน้องก็จ๋ามีแต่ซื้อไปกลับมาซื้อคืน 2-3 คันแล้วก็มี อันนี้จากประสบการณ์ตรงนะคะ บริษัทอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 รีบมาเอาเลยค่ะ ลูกค้าสวยๆจริงๆคันนี้ทำไมราคาไม่ถึง 500,000 เพราะว่าไมล์มัน150,000นะคะ แต่ไมล์200,000จะจ๋าก็ขายได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกค้าเขาบางทีเขาไม่ได้เน้นเลือกไมล์เลขไมล์แต่เน้นเรื่องคุณภาพแล้วก็รถโตโยต้าตัวนี้มันทนนะคะ แล้วคุ้มนั่นเองนะคะอ่ะมาดูในส่วนของใต้ซุ้มล้อ นี่ค่ะลูกค้า คุณลูกค้าดูความเดิมนะคะ ถ้าลูกค้าไปใช้งานต่อยังไงก็คุ้มค่ะ เพราะว่ารถมันโครงสร้างเดิมนะคะ แล้วโตโยต้าเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความทนนะคะ ความแกร่งนะคะ ค่า maintenance ไม่แพง รักษาบำรุงดูแลง่าย ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจให้ลูกค้าปวดหัวแน่นอน กระจังหน้าแท้กระจังหน้าเดิมนะคะ FC โคมหน้าโคมแท้โคมเดิมสวยใสใหม่ไม่มีเปลี่ยนโคมมาแน่นอน นี่สภาพเดิมๆสวยๆนะ อ่ะ ตัวยางนะคะ ดอกยางนี่เพิ่งเปลี่ยนมาเลยเป็นยางโยโกฮาม่านะคะ FC แก็บข้างไม่อ้านะคะ ดอกยางเหลือๆนะคะ คือคุ้มมากนะ ถ้าพูดถึงนะถ้าลูกค้าจากซื้อสดแล้วตั้งงบไม่เกิน 500,000 ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลย เอาไปขับขายยางก็ได้ปี 23 แล้วนะคะ FC สวยๆเลยนี่นะคะ เอาไปขับเอาไปขับนะคะ ประตูนะคะ กระจกหรือว่าต่างๆ นี่ความสวยความใหม่นะคะ ลูกค้าคือกริบมาก คือที่ราคาไม่ถึง500,000เนี่ยเพราะว่าไมล์แค่150,000นะ กระจกบานแท้บานเดิมนะคะ กระจกบานแท้บานเดิม น้องกระจ๋ารีวิวให้ดูคร่าวๆนะคะ ใต้ซุ้มล้อน้องกระจ๋าก็ก้มให้ดูช่วงล่างไม่มีผุไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้ารถไม่สภาพเดิมเราไม่เอาเข้ามา นี่ ยังไม่มีเบาะเลยเบาะถอดออกซักนะ เบาะถอดออกซักนะคะ แต่ถามว่าที่อาจารย์รีวิวเนี่ยมีผลกับการขับขี่ไหมบอกเลยว่าไม่มีนะคะ เพราะว่าตัวเบาะมันเป็น ที่นั่งภายในผู้โดยสารไม่ได้เกี่ยวกับโครงสร้างเรื่อง body หรือว่าตัวเครื่องยนต์นี่จะได้เห็นเลยนะคะ ยิ่งดีออกนะคะ ที่แบบว่าได้เห็นรถถอดเบาะจะได้เห็นตัวน็อต ไส้ในมันว่ามันไม่ได้โดนจมน้ำมานะคะคอนโซลเกียร์ก็ยังใหม่ๆอยู่เลย สภาพรถไม่ได้ช้ำนะคะ แต่ถ้าเบาะเขาใส่ให้แล้วเนี่ยคันนี้เป็นเบาะผ้า แต่ถ้าเบาะใส่ให้แล้วนะคะ ก็สภาพสมบูรณ์แบบเหมือนทุกคันที่น้องจ๋ารีวิวสเปคบอกมันเหมือนกันหมดเลยนะคะสำหรับตัว 2.4e 4 ประตูนะคะ แล้วก็ให้ดูความใหม่ในการที่จะซื้อรถนะคะ ในเมื่อจ๊ะจ๋าสเปครถมันเหมือนกันหมดแล้ว ถ้าลูกค้าจะซื้อนะคะ สเปคมันเหมือนกันก็แค่ดูว่าราคา แล้วก็ทะเบียน แล้วก็ในส่วนของความช้ำมันเป็นยังไงนะคะ นี่คอนโซลหน้านะคะ ให้เห็นชัดๆดุมตบเต็มๆเลย รถไม่ได้ช้ำนะคะ FC มันไม่ได้พังนะคะ บางคนอาจจะแอนตี้ว่าเฮ้ยรถยังไม่นี่ก็ยังเอามารีวิว ไม่เป็นไรค่ะ FC ขึ้นอยู่ความต้องการ แล้วก็ความจริงนะคะ ความจริงยังไงก็คือความจริงนะคะ เราก็บอกว่าเราถอดเบาะออกไปซักนะคะ แล้วก็คานเสา A นะคะ ก็เป็นคานเดิมๆแบบนี้ไม่มีชน แผงประตูสวยกริบไม่มีถลอกนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ชง 100%นะคะ FC คนที่อยากได้จริงๆนะคะน้องจ๋าบริการงานขายด้วยความจริงใจตรงไปตรงมานะคะ บอกเลยลูกค้าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ แล้วก็มีคนถามมาว่าอ่ะมีเก็บงานสีมาไหมบอกเลยก็ต้องมีบ้างค่ะ FC นะคะ ตรงนี้ได้เก็บมาบ้างนิดนึง นะคะ ตรงนี้เก็บมาบ้างนะคะ ไม่โกหก แต่ว่ามันชนหนักบุ๊บเข้าไปไหมไม่นะคะ ก็จะมีรอยเบียดกินเนื้อสีนิดนึงนะคะ ตอนเข้ามาใหม่จ้าจ๋าก็เห็นไม่ใช่จ้าจ๋าไม่เห็น แต่เขาก็เก็บรายละเอียดให้แล้วนะคะ สติกเกอร์แล้วก็จะเอามาติดให้ใหม่นะคะ บอกเลยนะคะ โครงสร้างเดิม เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยวจ๋าก็จะให้ดูอีกทีนึงนะคะ นี่มาดูเลยนะคะ สร้างเดิมนะคะ นี่โครงสร้างเดิมแคสซีเดิมไม่ได้เปลี่ยนแคสซีตัวน็อตไม่ได้แกะนะคะ ตัวล้อแม็กก็แม็กเดิม นะคะตอนเข้ามาเนี่ยมันจะมีรอยขูดตรงนี้นะนิดนึงมันจะเป็นเหมือนเป็นรอยเบียดอะไรที่ว่ามันกินเนื้อสีเข้าไปนะคะเส้นแค่นี้เองนะคะไม่ได้ชนจนบุบเข้าไปนะคะไม่มีนะคะไม่ใช่นะคะจ๊ะจ๋าเห็นอยู่รถทุกคันผ่านสายตาจ๊ะจ๋าหมดนะคะถามจ๊ะจ๋าได้เลยไม่โกหกลูกค้านะคะเห็นไหมถ้าจ๊ะจ๋าโกหกทำไมจ๊ะจ๋าจะบอกว่าตรงนี้มันเก็บงานสีมาบวงตาเดียวก็ออกค่ะลูกค้าทำไมจะไปโกหกลูกค้าเนาะอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะแคลรี่บอยนะคะจ๊ะจ๋าขอแจ้งก่อนนะคะถามว่าให้ไปไหมให้ไปจดทะเบียนให้ค่ะแต่ว่าทางเป็นแคลรี่บอยเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นอุปกรณ์แต่งเสริมเพิ่มขึ้นมากับตัวรถเราจะไม่ได้มีรับประกันให้นะแต่ว่าถ้ามันรั่วหรืออะไรถ้าเราคุยกับช่างได้เขาก็แค่แก้ไขให้นะคะแต่ถ้ารับรถออกไปมันจะไม่ได้อยู่ในประกันนะเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์เสริม เดี๋ยวแก้ไขให้นะคะในส่วนของตัวอันนี้มันล็อกไม่อยู่นะคะต้องแก้ไขก็บอกโชคให้นี่ ไม่ได้มีผลกับการขับขี่นะคะเป็นอุปกรณ์เสริมไม่ได้เกี่ยวกับตัวรถนะเดี๋ยวจะพามาดูฝาท้ายแล้วก็ในส่วนของตัว liner กัน มาดูในส่วนของ liner นะคะ FC liner นะคะเป็น liner ก็สภาพยังเดิมๆนะคะ ไม่มีถลอกไม่มีช้ำไม่มีแตกนะคะลูกค้าเอาไปใช้ต่อนะคะ FC หรือว่าไม่อยากได้หลังคาน้องจ๋าก็จะถอดออกให้พร้อมยกเลิกในเล่มให้นะคะ อันนี้สะโพกซ้ายดูเลยนะคะ ไม่ได้แกะนะสะโพกซ้ายไม่ได้แกะแสดงว่ารถคันนี้เดิมท้ายแท้ท้ายเดิมนะคะโครงสร้างเดิมนะคะคานเดิมหมดเลยนะคะ FC เอาไปใช้เถอะค่ะลูกค้าเอาไปใช้เถอะเพื่อความคุ้มค่าของตัวเองนะคะแล้วมันราคาถูกถ้าซื้อสดนะคะคนไหนที่จะเอาลงสวนลงไร่นะคะ บอกว่าจ๊ะจ๋าพี่จะเอาลงสวนนะคะจัดให้พี่หน่อยนะคะจ๊ะจ๋าจัดให้สวยๆเลยพี่นะคะโอ้โหสู้ชีวิตมากน้องจ๊ะจ๋ารีวิวคนเดียวตัดต่อเองคนเดียวนะคะแล้วบริการเองด้วยนะนอกจากบริการเคสเองค่ะ FC นะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะอยากให้น้องจ๋าช่วยเหลือด้านไหนหรือว่าอยากปรึกษาไม่ต้องเกรงใจค่ะโทรเข้ามาได้เลยน้องจ๋ามีคำตอบให้ลูกค้าทุกคำถามแน่นอนนะคะตรงนี้แต่ว่าคันนี้สวยจริงนะเรื่องโครงสร้างเรื่องตัวสีนะคะเวลาเขาเก็บรายละเอียดอะไรแล้วมันก็สวยนะคะแต่เรื่องโครงสร้างนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวเพราะว่านโยบายของเราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้มาขายเพราะว่าถ้าทางลูกค้าตรวจเจอนะคะ ทางแบงก์ตรวจเจอเขาจะไม่รับจัดไฟแนนซ์นะนี่ ตัวคานนะคะ ตัวคาน ตัวเลขตัวถังเดิมเนี่ยถ้ายางก็คุ้มแล้วนะคะลูกค้า นะคะถ้าจ๋ามีเงินนะคะอยากซื้อสดให้คุณพ่อขับนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่มี <laughs> มาดูอ่ะ คันนี้ทำไมเปิดไม่ได้ อ่ะฝั่งนี้เขาล็อกไว้นะคะ FC เดี๋ยวน้องจ๋าเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งไปเอากุญแจสักครู่ เรามาชมกันต่อนะคะเมื่อสักครู่นะคะน้องเขากดล็อกกุญแจระหว่างน้องจ๋าพาไปดูช่วงท้ายอยู่เมื่อกี้เนาะก็พวงมาลัยก็ยังสภาพเดิมนะคะก็ไม่ได้ช้ำไม่ชำรุดนะคะไมล์ 150,000ก็จริงแต่ว่าสำหรับสภาพพวงมาลัยเนี่ยก็คือมากับตัวรถสภาพแบบนี้เลยนะคะ FC ไม่มีขาดไม่มีถลอกด้วยนะคะนี่สภาพเดิมๆแล้วให้ดู แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะไม่มีการแก้ไขตัวน็อตนะคะไซส์กริบเหมือนเดิมนะคะถอดเบาะไปซักนี่จ๊ะจ๋าก็ขับแบบนี้แหละนะคะมาจอรีวิวให้ FC ดูนะคะเดี๋ยวน้องจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูว่าไมล์ 150,000เนี่ยสภาพเป็นยังไงนะคะคุ้มกับราคา 499,000 บาทกับเงินในกระเป๋าลูกค้าหรือไม่เนาะ ไม่ต้องกังวลนะคะ FC นะเดี๋ยวจ๋าจัดให้แน่นอนนะคะจุกๆเลยนะคะตัวน็อตเนี่ยนะคะเนี่ยบานประตูแท้นะคะ ดูได้ตัวบานประตูแท้ ส่วนใหญ่เลยลูกค้าคนที่ซื้อรถมือสองเขาก็จะเข้าใจนะคะมันไม่ได้กริบเนียน 100% เหมือนที่จ๋าแจ้งเสียงปิดประตูไม่ตกนะคะก็คือรถไม่ช้ำนั่นเอง คุ้มค่ะเชื่อจ๊ะจ๋าคุ้มค่ะนะคะใช่สิเซลล์ก็บอกว่าสวยหมดแหละนะคะก็บอกว่าคุ้มหมดแหละเพราะว่าเซลล์อยากขายถูกต้องค่ะเป็นเซลล์ก็อยากขายแต่ว่าในสิ่งที่น้องจ๊ะจ๋านำเสนอเข้าไปเนี่ยนะคะลูกค้าได้อะไรไปบ้างจากที่น้องจ๊ะจ๋านำเสนอลูกค้าไปอาจจะได้ความรู้อาจจะซื้อกับจ๊ะจ๋าหรือว่าไม่ซื้อกับจ๊ะจ๋าแต่ดูคลิปนะคะเอาความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะบางคลิปที่น้องจ๋าก็จะมาสอดแทรกเข้าไปพร้อมกับการดูรถอันนั้นก็เป็นกำไรของคุณลูกค้านะคะดูฟรีไม่ต้องเสียตังค์เสียแต่ตังค์แต่เติมเน็ตก็พอนะอ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์นะคะไมล์ 150,000คานหน้าฝากระโปรงมีตรงไหนเก็บรายละเอียดหรือเปล่านะคะไปดูกันเลย นี่มาดูเลยนะคะที่ต้องดูแบบหนักๆดูเต็มๆเลยก็ต้องเป็นห้องเครื่องเสียงเครื่องยนต์ นิ่งนะคะไมล์ 150,000เสียงเครื่องยนต์นิ่งจ๊ะจ๋าซื้อให้คุณพ่อไมล์ 190,000นะหนูจะบอกเลยตอนนี้คุณพ่อใช้ไปแล้วเข้าปีที่3รถไม่เคยมีปัญหาเลยนะคะรุ่นนี้แหละนะนี่ฝาครอบเครื่องเดิมนะคะเครื่องยนต์เดิมนะคะนี่เครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่องแต่อย่างใด ลูกค้ามาเอารถที่สวยๆกับจ๊ะจ๋าไปใช้ค่ะนะคะหรืออยากยังไม่พร้อมตอนนี้แต่มีแผนที่จะซื้อรถนะคะกดติดตามไว้เลยนะคะกดติดตามไว้ก่อนนะคะได้ความรู้แน่นอนได้รถสวยๆไปขับแน่นอนถ้าคุณเมื่อลูกค้าพร้อมนะคะแต่คันนี้รู้สึกว่าแป๊บเดียวก็น่าจะไปเพราะว่าไมล์น้อยมากเพราะว่าราคาถูกมากนะคะ เนี่ยน็อตคานโคมหน้าน็อตเดิมนะคะปั๊ม ABS ปั๊มเบรก นะคะตัวเครื่องยนต์ ให้ดูนะคะ สภาพเครื่องยนต์สดมาก สดจริงๆนะคะสดจริงๆอันนี้ให้ดู กล้องสดนะคะ FC กล้องสด นี่ แผ่นเพจนะคะแผ่นเพจหนูไม่มีอะไรปิดบังลูกค้านะคะเนาะจ๋า ตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะตรงๆไม่มีอ้อม และพลาดไม่ได้นี่เลยนี่น็อตฝากระโปรงไม่มีถอดค่ะ อ่ะให้ดูใกล้ๆดูชัดๆดูนิ่งๆ เม็ดองเม็ดอาร์คสภาพเดิมฉนวนเดิมแสดงว่าคันนี้ฝากระโปรงไม่ได้ถอดเก็บงานจ้านะ FC สนใจรีบโทรเข้ามานะคะก่อนที่คันนี้จะไปก่อนนะคะ ราคานี้ 499 ไมล์ 150,000พร้อมหลังคาแคลิบอยนะคะ พร้อม warranty พร้อมภาษีพรบพร้อมบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงอีก 1 ปี คุ้มที่สุดแล้วค่ะลูกค้า แล้วบริษัทมีความน่าเชื่อถือ ไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปแล้วจะไม่ได้เล่ม ไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปจะไม่ ได้สิ่งที่ตามต้องการ บอกเลยว่าโจทย์ที่นี่นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุดแล้วนะคะสำหรับรถมือสองคัดเกรด ของเพชรยนต์นะคะ น้องจ๋าวารันตีเอาสิ่งที่ดีๆ มาให้ลูกค้าแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ FC ท่านใหม่ที่เข้ามาดูฝากกดหัวใจฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เปรียบเทียบเรื่องคุณภาพได้แต่อย่าเปรียบเทียบเรื่องราคากับจ๊ะจ๋านะคะจ๊ะจ๋าขอยอมแพ้เรื่องราคานะคะ เพราะว่าที่เพชรยนต์อาจจะแพงกว่าที่อื่น แต่ คุณลูกค้าซื้อไปไม่ได้นอนเอาเท้าก่ายหน้าผากแน่นอน1,000,000%สำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ